I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have? And I
สวัสดีครับอยู่กับผมเอเวอร์ดอนทีวีเกมมิ่งนะครับ <coughs> อยู่กับผมเอเวอร์ดอนทีวีเฮ้ยอยู่กับผมเอเวอร์ดอนนะครับวันนี้ก็ มาเล่น Resident Evil ครับ <coughs> แหมเสียงมันไม่ค่อยจะ ร่าเริงเลยนะครับ โอเคครับวันนี้ก็จะมาเล่น part ที่ 14 นะครับ ก็ วันนี้ก็จะ part นี้ก็จะยาวนะ จะยาวดีกว่า เพราะว่า จะได้เล่นเร็วๆ จะได้จบเร็วๆครับ จะได้ไป cast เกมอื่นครับขี้เกียจมา ดูลีออนนะครับ ดูแลลีออนครับเบื่อละ ดูแลเอลลี่ด้วย มา ตรงนี้ผมก็จะรีบๆเลยเนื้อโอเคครับ เราเก็บของแล้วก็ ขึ้นมาบนครับก็จะมีคนเสียง ร้องว่าอะไรวะ มวยเนมมวยเนม โอเคไม่ต้องสนใจครับ มีของกูโดไหมวะ ไม่มีด้วยอ่ะ เวเนมเวเนม ต้องไม่สนใจ ไอเฮียนั่นไอเฮียนั่นอะไอเฮียนั่นทำไมอะ ไอเยสตอมันมานั่นแล้ว มันมานั่นแล้ว แต่กูก็ยิงได้แล้ว โอ้ยไม่ได้แดกหรอก ไอสลัดเอ้ย โอ้ยโอ้ย The Matrix เหรอดิออน ตอนนี้เรา ตรงนี้คือประเด็นครับ มีประเด็นเนี่ย เป็นประเด็นแน่เลยเฮ้ย วิ่ง เลยเลย ไม่มีไม่มีไม่ได้แดก ไม่เอา เอา ใส่พวกเคียนี้ก่อนดีกว่า เอา เอา
Allí están.
สัตว์นี่ได้แล้วครับ อ้าวทำไมเกลียดที่ไม่ทำไม แต่เราต้องใช้
¡Mátalo!
มาตาโมมาตาโมพ่อมึงไอ้สัตว์ ไอ้สลัดเอ้ยไอ้
Morir es vivir,
สลัด
morir es vivir.
ไอ้ไรเดอร์
Morir es vivir, morir es vivir. Morir es vivir,
ตัดตั้งนะไม่มีแผลเลย
morir es
ไอ้สลัดเอ้ย
Morir es vivir, muere, morir es
เวเนมมวยเนมแม่มึงเลยดิ
morir
เวเนมเหรอเวเนมเหรอ
morir es vivir.
โมริเบตบรี สูสูด อะไรมึงวะ มึงเพ้ออะไรมึงเพ้ออะไร
Allí están.
ไอเยสตรันไอเยสไอสัตว์เอาล้ม กูเลยยืนขึ้นเลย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  สัตว์นี่มึงไม่ตายวะตายตายตายดีตายดี เยี่ยม ได้ของแต่ไม่ได้กูมีเครื่องครับเพราะว่ายิงตั้งหลายนัดไม่ได้เชี่ยอะไรเลยเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Morir es vivir, morir es vivir.
เวเนมเวเนมเว
Morir es vivir,
เนม
morir es vivir.
เรียบร้อยครับเราก็คิวไปแล้วเฮ้ย
Morir es vivir,
เยี่ยม
morir es vivir.
ตรงนี้มันจะมีประเด็น ครับ ต้องมีประเด็นนี่ตรงเนี้ยมันต้องมีอะไรสักอย่าง
Morir es vivir, morir es vivir.
อ้าวนั่นไงประเด็นเลย ลีออน
Morir es vivir, morir es vivir.
เออ <laughs> เงือบเลยอ่ะมึงเงือบอ่ะ นี่มึงเงือบอ่ะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยต้องยิงได้ดิ อ้าวยิงได้ครับ เราจะยิง <laughs> จะยิงยัง เออ คันเหรอ นี่มึงอ้าว เฮ้ยกูจะทำยังไงดี ถ้าเกิดผมลงไปนะไอ้ที่นี่ก็ จะวิ่ง นี่ประเด็น กำลังยืนเลยยืนล่อเลย ชาล็อกมันต้องล็อก ชาล็อก อ้าว <laughs> ยังไม่มีเหี้ยอะไรเลย โอเคครับ แล้วก็ จะลง ปึ๊บ ประตูก็เปิดไอ้เหี้ยนี่ก็วิ่งผมก็ต้องวิ่งตามมันครับ ซาเลเซอุ้ยกูไม่มีเวลามาเล่นกับมึงนะ ผสมก่อนผสมกูก็ต้องกินนี่กูวิ่ง ดิ กูวิ่งไอสัตว์มันวิ่งไปแล้ว โอเคครับเราก็จะไล่ตามมันไป โดยการอ้าว ไม่มีระเบิด โอ้โห มึงต้อนรับกูเหรอ รับกูเหรอไอสลัดเอ้ย ข้างหลังมีไหม ต้องมีดิ อี ไอจัสตาไอจัสตาผมพ่อมึงยี่สัตว์เลย เราก็ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้จีนี่มันวายสัตว์ สลัดเอ้ย โกยโลโกยโลเอา โกยโลเอาเชี่ยแม่งรีบเหรอ โอ้ประเด็นเลยครับโอ้โหต้องรีบปิดครับ จะลงไปทำไมวะ เอาละเอาละ ชึบชึบ หลบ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 เสร็จก็ เราก็ยิงตามไปก่อน โอ้โหนัดเดียวเที่ยวนรกครับไอ้พวกเคี้ยเนี่ย เราจะ เฮ้ยนี่ ต้องอย่างนี้ดิเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายยังตายยัง ยังไม่ตายเหรอยังไม่ตายกูจะเก็บรายละเอียดอ้าวเฮียตายแล้ว โอเคครับเราคิวมาเรียบร้อยแล้วครับเรา เหลือไอ้พวกเฮียเนี่ยบ้าจะไปไหนจะไปไหนเนี่ย โอเคครับเราจะไป ทำการโดกุญแจมาครับไหนวะเอาไม่มีแล้วเหรอ เยี่ยม แกลลี่แกลลี่คี แกลลี่คีเราจะได้กุญแจประตูห้องรูปมาหรือไม่ใช่ไหมครับ น่าใช่ครับเราจะไปกันเลย แล้วก็คลิกแล้วก็คลิกไป ไวเนมไวเนม เดียวที่ไหนวะ <coughs> เฮ้ย ใกล้หายครับ สังเกตให้ดีๆครับก่อนที่เราจะวิ่งมาตรงนี้เราจะ มันจะมีแรงจูงใจให้เราเก็บนันโดนี่ไม่ได้เข่งเรื่องมารยาทครับ บ้านพอดีบ้านไม่นี่ จะเปิดอะ ใช้การคีเปิด คลิกไปทีหนึ่ง เฮ้ยมีตามึงอะตามึงกระเด็นอะอีแสงวับวับ หน้าตาดีแล้วอ้าว ตรงนี้ผมก็เคยแก้ไปแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าจะดูไหม 1 4 3 2 1โอเคได้ไหมเยี่ยม <coughs> โอเคครับ 4 3 2 1ครับจำไม่ได้นะครับเราไปใช้ กันนะครับอ้าว cutscene What the pleasant surprise.
What a pleasant surprise. But I'm afraid it's Ashley we need. Not you, Mr.
อะไรมิสเตอร์เคนเน
Kennedy.
ดี
If you don't need me, then get off my back, old man!
<gasps> Did you say old man, Mr. Kennedy? It might come as a surprise, but I'm only 20 years old.
หน้า มึงนี่ ไม่ใช่คน นี่ว่าเนี่ย
So you're just like all the others? A puppet of the parasites?
อะไรวะ
Surely you don't think I'm the same as those diminutive ganados.
มึงพูดอะไรกันวะ
The parasites, las plagas, are slaves to my will. I have absolute control.
Well, I really don't give a damn. Rain or shine, you're going down.
Get rid of our American friend.
อะไรอะเล่นเป็นเพื่อนเจ้าหมอนี่ให้ฉันหน่อยสิ มันจะใช่เหรอใครกันแน่ครับที่จะเป็นเพื่อนเล่นนะผมไม่ใช่เพื่อนเล่นคุณนะครับ คิดไตร่ตรองให้ดีครับเพราะว่าผมมีปืนนะคุณมีมีดใช่ไหมครับคุณมีปืนนะ เอาเราจะวิ่งไปข้างหน้ากันครับ ทำการ เอ๊ะทำอะไรเดี๋ยว เวเนมพอมซีเวเนมพอมซี อ้าวไม่มีครับ อ่ะโอ้โหเดี๋ยวนี้มึงกล้ากับกูเลยนะ มึงกล้ากู เยี่ยมอ้าวเหี้ย เยี่ยมเอาเยี่ย RPG เราต้องประเด็น อุ้ยจะบีบคอกูทับกี้มึงเหรอ นี่กินกับลูกปืนลูกตะกั่วไป มา มึงมาหลบเหรอหลบเหรอหลบเหรอ หลบอ้าวเฮียปืนแม่งไม่ได้เป็นแบบยิงทางไกลครับมันต้องใช้พกครับเพื่อยิง ระดับปานกลางเอ้ย อ้าว ไปแล้วครับ สลัด อ้าวเราต้อง โอ้ หัวเฮียนี่ด้วยผมโคตรเกลียดเลย ผมโคตรเกลียดอ่ะนะเพราะว่า งับหัวเลยขาดเลย ผมไม่ชอบมันตรงนี้เฮ้ยเยี่ยมสีเหลืองอ่ะ โอเคครับเราได้สีเหลืองมาแล้วเราก็จะไปกันต่อ ไม่มีละ เฮ้ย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  เฮ้ยอ้าว แห่แห่แม่มึงดิ แห่แห่มึงแห่มึงจะหนีไปไหน ฮะจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนฮะ แสบตาเหรอฮะมีแดดแยงตาน้องนะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห อะไรวะอุ้ยโหแม่ง ระยะเผาขนเลยนะครับเมื่อกี้ อะไรมาหึ่ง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 อุ้ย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 กูก็มีครับปืนอะ เบอะเบอะเบอะแม่มึงดิ หัวแตกอะหัวแตกอะหัวแตกแล้วก็มีตัวเฮียครับก็ไอ้สัส สัสไปตายวะ เยี่ยมครับชัวร์เลยเรียบร้อยแล้ว อะไรอะไรมึงจะอะไรกูอีก สวัสดีหลบไปอ้าว ไปตก ทำไมอะแม่งยิงสู้กูชิบหายเลย เราจะ สู้ นี่มันจะมีลูกนี่ มี ของที่เราจะไปขายเพื่อซื้ออาวุธอีกแล้วครับ งองอแม่งอ้าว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 เฮ้ยประเด็นเว้ย ต้องมีประเด็นเนี่ยต้องเป็นประเด็นแน่เลยมันต้องเป็นประเด็นแน่ชาวล็อกเลยครับ เออเอ้ยเอ้ยไม่ได้แดกครับไม่ได้แดกเลย มีแล้วมึงใช้ใหญ่นะมีใช้ใหญ่ไอ้สัสทำร้ายคนอื่นมันไม่ใช่เรื่องที่มารยาทเขาสอนมาครับ ที่บ้านผมไม่ได้เคร่งครับเรื่องนี้ว่า ต้องทำร้ายคนที่อ่อนแอว่ะเรียบร้อยเพลงดับครับ เยี่ยมนีออนก็ เขาให้กูทำอะไรต่อ เปิดประตูเหรอ ผมไม่ อนาถจะเดี๋ยวปวดท้องละกดสวิตช์ โอเคครับ โอ้โห มึงไม่จบประเด็นเอ้ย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  โอ้โห ไอ้สลัดเอ้ย โอเคครับ จะไม่มีรอบที่2ครับ เพราะว่าต้องขอโทษด้วยครับเมื่อกี้ ผมนึกว่ามันจะหลบรัศมีในการระเบิดทันนะครับ <coughs> ต้องขอโทษด้วยนะครับ กูต้องเล่นใหม่อีกแล้วเหรอ นั่นไง กูว่าแล้ว สัตว์เอ้ย กูต้องเล่นใหม่ครับ กูต้องเล่นใหม่เหรอ อ้าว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 ไม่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 ไอ้เยสนั่นไอ้เยสนั่นพ่อมึงดิไอ้เยสนั่นพ่อมึงดิไอ้เยสนั่นพ่อมึงดิ กูไม่ชอบครับ อย่ามาเก่งพี่นะ พี่ไม่ชอบ อ้าวเรื่องมึงดิ มึงจะเปิดกับเรื่องมึง ทำได้อนาถมากครับ ก็เรื่องมึง อ้าวอ้าว เยี่ยมครับ ตรงนี้จำได้เลยครับ ของที่ไม่เคยลืมครับ โอเคมาผสมกันก่อนเลย ต้องรีให้พร้อม อ้าวกระสุนไม่มี ไรโดคลิก <laughs> เจ็บขาดิมึงฮ่าฮ่าฮ่าพ่อมึงเลย ไปไป โมทีเตตรี เรียบเพื่อความปลอดภัยครับ เยี่ยม เปิดมา ปึ๊บ โอ้โห ต้อนรับยังดีครับ เราต้องรีบปิดครับ เสร็จแล้วมันก็เปิดไปทีมก็จะ โอ้แม่เจ้า อุ้ยไม่ได้แดกพี่ครับ โอ้โห มาเป็นบอยแบนด์เลย มาเป็นบอยแบนด์อ่ะ มาเป็นบอยแบนด์อ่ะนะฮะ ครับ จังหวะนี้ให้ใช้ snipe ครับ เพราะว่า มันจะช่วยในการซ้อนกันและยิงกันภายในพริบตาเดียวนะครับ พริบตาเดียวนะครับ แค่พริบตาเดียวเท่านั้นครับ ให้มันเดินต่อแถวมาครับ ทะลุเลยครับ เห็นไหมครับ เป็นอะไรที่ ปลอดภัยมากครับ แค่ยิงเหมือนได้ยินไหมครับว่า อูกเลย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 นะ โอ้แม่งแห่ใส่กูแห่ใส่กูเหรอแห่ให้พ่อมึงดูนู่น อะไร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 กันแห่อย่างเงี้ยแห่ คลิกไปทีนึงคลิกไปทีนึงนะ แล้วก็อ้าวเฮียปืนจอกเลย แม่งเอ้ยมึงไม่จบกูอ้าวกดผิด โอเคครับเราถือว่าเราผิดพลาดครั้งใหญ่เลยทีเดียวเรายิงหัวที่หัวตำเลย เฮ้ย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 ใจลมใจลม เล็งอ่ะต้องเล็งมันดีๆเนาะ โอ้โหคิดว่า ปิวไหมครับ นั่นไง ว่าแล้ว สัตว์ไอ้สลัดไอ้สลัดไอ้ แม่งกูเสีย หมดเลย ตอนนี้ก็ต้องจัดการสวะให้เรียบร้อยครับ เพราะว่า มันเป็นอะไรที่เกะกะมา ยิงตูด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  วูบเลยเหรอ นี่มึงวูบเหรอฮะ ยิง ว้าวเกือบไปเกือบไป ไม่อยากวิ่งเล่นวิ่งไล่จับครับผมจะลงไปข้างล่างไอเชียสตราไอเชียสตราพ่อมึง เยี่ยมในหัวแพ้ครับสัตว์ในกรีดนั่นเองคือหัวแพ้นั่นเอง จังหวะนี้ผมไม่สนใจแล้วผมจะไปแล้ว ไปแล้วน้องบายบาย โอเคหวัดดีครับพี่ไปละโอเคผมจะไม่ยุ่งครับเพราะว่า ผมเบื่อมากครับในการต้องมาจำจี้จำชัยกับไอ้พวก เด็กพวกนี้ครับโอเคครับเราก็จะเซฟกัน เยี่ยม เยี่ยมเลยไปเราไปกันต่อครับ เฮ้ยอะไรวะ ต้องเกียมครับต้องเกียม เฮ้ยประเด็นประเด็น โอ้ยประเด็นประเด็นประเด็นโอ้ยได้ที่สอยนก เยี่ยม มีให้กูอะไรให้กูอ้าวไม่มี เฮ้ย ผมจะไปสำรวจตรงนู้นก่อน เฮ้ย อ้าว ล็อกอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แม่กูลืมทางนี้เนี่ยวะ โอเคเราจะใช้เวลาในการจัดของสักครู่ครับ เอาไว้ตรงนี้เอาไว้ทางนี้ครับโอ้โหนี่ก็เยอะเหลือเกิน เฮ้ย แหมกระตุกนิดหน่อยครับต้องขออภัยด้วย ไปเราไปกันดีกว่าลีออน แล้วได้คลิกไปทีนึง แล้วก็ คลิกอีกทีนึงแล้วก็ไปกันต่อเฮ้ย ไม่มีนะเฮ้ย มีไหม โอ้โหกาแม่งบินกาแม่งบินเยอะจังวะเอามาให้รวมมาให้ไข่กา เอา นี่กูทำอะไรเนี่ยอะกูทำอะไร เอา ผมไม่เคยเห็นเลยอุ้ย ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย โอ้โหแม่งของเยอะมากครับ เฮ้ยดีวะ ชอบอ่ะ ชอบอ่ะสอยกาเล่นเฮ้ยเยี่ยม อุ้ยกูอยากจะสอยทั้งวันเลย นี่กูได้เงินมาอีกแล้วมันไม่คุ้มกับค่ากระสุนกูเลยเนี่ย หมดยังอ่ะ โอเคหมดแล้วไปด้วยวะ แหม่เสียเวลากับการยิงเฮ้ยตัวนี้มันต้องมีอะไรโอ้โห โอ้โห เมื่อกี้มีเป็นฝูง ตรงนี้มีเป็นกลุ่มเหรอมี ไอ้นกบอยแบนด์นกบอยแบนด์ไอ้นกบอยแบนด์ เยี่ยมเยี่ยมโอ้โห นกแม่งแดกแบบโอ้ดูแม่งโอ้โหสุดยอดครับ ตรงนี้ไปเข้าตรงนี้ก่อน เข้านี้ก่อน อะไร เอาล็อกทางด้านในอ่ะ มันมีมากกว่าหนึ่งคน มันมีคนเดียวอ่ะ ขอโทษด้วยครับผมมีคนเดียว นะจ๊ะไป ตรงนี้เฮ้ยเยี่ยมยิง มันต้องยิงแน่เลยเยี่ยม เฮ้ย สุดยอดมากครับอาวุธสงครามอุ้ย ยังไม่คุ้มครับก็ต่อหนึ่งนัด เยี่ยมไปเลยดีกว่านะ ไป โอ้ yes Resident Evil 5 ก็อดทนรออีกหน่อยครับกำลังจะคลาสเร็วๆนี้นะครับ โอ้สุดยอด ชอบมากครับตรงนี้ เราจะไปกันดีกว่า จะไปกันเลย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  ตรงนี้ครับ แนะนำให้ใส่แว่นสามมิติครับ ไม่ต้องขนาดนั้นครับ เพราะว่ามันจะมีสัตว์กินพืชนะครับกินพืชพองมีปรสิตอยู่ข้างหน้าเลย อย่ามองครึ่งจอนะครับเพราะว่าตรงนี้มัน ไม่มีอะไรมากครับ ระวังตกนั่นไงครับนั่นจังหวัดหนึ่งของประเทศไทยไงแล้วอีสาน เรียบร้อยครับมันง่ายครับ ไม่มีอะไรยากแค่เดินวนไปวนมาแค่นี้นะครับ ฮ่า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 แม่หาแม่มึงนี่เอา ตะกุยเหรอมึงตะกุยหาพี่มึงเหรอ พี่มึงตายแล้วเว้ยเอา ทำไมมันตายงั้นเหรอวะ โอเคแนะนำให้ถอดแว่นครับไม่ต้องใส่หรอก เกะกะลูกตาครับอุ้ย มีมองทมุมไกลด้วยอ่ะ แล้วกูไปทางไหนวะ ตรงนี้ถ้ากูไปทางนี้กูก็จะได้เฮ้ย ได้ชิ้นส่วนเนาะตุกหรือว่าอะไรวะพี่อย่าบอกนะว่าได้ของแพงๆไว้ขาย สโตน หินดวงแห่งดวงจันทร์นะ โอ้โห ตกใจหมดไอ้ โอ้โห มีโอ้โห มึงมีหนวดเหรอมีเป็นปลาหมึกเหรออ้าว ทำไมมึงหลับวะ โอเคครับอย่าเพิ่งตกใจครับมันเป็นทริปครับเป็นทริปครับไม่ต้องเอาแล้วทีนี้กูจะไปไหนต่อวะ ถ้าเกิดกูเดินทางนี้อ้าว เฮ้ยแล้วเกิดกูไปทางนี้เอ้ยเดินไปทางนี้ได้วะ เฮ้ยได้เว้ย เยี่ยม โอ้โหกระสุนหมาป่า เราจะใช้กระสุนหมาป่าครับเพราะว่า ทางคัด ไอ้ โอ้โห ไม่เอาละ ลูกซองเนี่ย เป็นความปลอดภัยที่สุดแล้วครับ ยิงนี่นัดเดียวไม่ต้องโบกครับ ยังไงก็จอดครับ นะ โอเคครับไปกันเลย ไปกันเลย ไปกัน อ้าว กวนอีกแล้วเหรอ นี่กวน อ้าว ทางนี้เหรอ หรือว่า ทางนี้เหรอ ทางนี้ใช่ไหม ทางนี้ใช่ไหม ชิมิ ชิมิ ชิมิโนระอุ้ย โอ้โห มึงเปิดประตูเองได้เหรอ เออ นี่มึง ตายดิ อุ้ย โอ้โห มึงไกลรับ โอเคครับ คือว่า เมื่อกี้ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไร เห็นสองตาเลยใช่ไหม ชิมิ ชิมิ เฮ้ย อ้าว ไปได้ไหม อ้าว ไปไม่ได้ มึงจะทำมาคืออะไรวะ ตรงนี้ อ้าว ประเด็น เยี่ยมเลยอ่ะ เอ้ย สเปรย์ครับ ชอบมากครับ ตัวนี้ <coughs> เราจะ โอ้โห มึงต้อนรับกูเหรอ อย่ามาขย้ำหน้ากูนะ ไม่เอาหรอก อ้าว ตายง่ายเกินไปละ ไปกันต่อครับ เราจะไปกันต่อ อ้าว มีทางเลือกให้กูเยอะแยะเลย อ้าว เยี่ยมเลยฮะ ครบแล้วครับ โอเคครับ เราจะไปประจนภัยกันต่อ ตรงนี้ เฮ้ย ตรงนี้มันจะมีสามแยกนี่หว่า ผมจำได้นะ เฮ้ย เสียงเหี้ยอะไรวะ ไม่มีอะไรหรอก นะ นะ โอเคครับ เป็นไทยเรียบร้อย เราเป็นไทยแล้ว ไทย โอ้โห เปิดประตูเองได้เหรอ ไม่ได้แดกหรอก นะครับ ไม่ได้แดก เอา โอเคครับ ไปกันต่อเลย อ้าว เจอ
Put your hands where I can see them.
Sorry, but following a lady's lead just isn't my style.
เจอแล้วครับ คนที่ช่วย ใน part ที่
Put them up now.
3-2เนี่ย โอ้ย นี่หนังแอคชั่นเหรอ เอาละครับ นี่
Bit of advice, try using knives next time.
รอ ครับ
Works better for close encounters.
Leon.
Long time no see.
เอดา นี่เอดาครับ
Ada. So it is true.
True? About what?
You, working with Wesker.
ทำงานให้เวสเกอร์
I see you've been doing your homework.
Why, Ada?
อะไรเอดา
What's it to you?
เขาคือใครเอดา
Why are you here? Why'd you show up like this?
Huh.
โอ้โหระเบิดแฟลชอ่ะคนมีระเบิดแฟลชที่แว่นด้วยแหละแล้วเจอกันใหม่ นะ
See you around.
Ada!
นี่มัน see you again นี่มัน see you ลาวโอเคครับจบ chapter ที่ 3.2 แล้วต่อไปก็เจอ 3.3 นะครับก็เดี๋ยวติดตามกันนะครับใน part ที่ 15 นะครับ See you again yesterday ครับเจอปืน